นะคะช่วงเวลาช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนี้นะคะก็ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนด้านวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็ของแต่ละประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นวัตกรทางสังคมนักวิจัยชุมชนภายใต้โครงการวิจัยการศึกษาแนวทางการยกระดับศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้หลุดพ้นจากความยากจนนะคะซึ่งจากหน่วยงานบริการนะคะทุกกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะรวมทั้งเครือข่ายนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่
หลังจากนั้นเนี่ยของวิจัยตัวเนี้ยก็จะมาดูว่าเมื่อมีงบประมาณไปหนุนเสริม เกี่ยวเป็นโครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางเนี่ยหลังจากนั้นนะคะ มีผลเป็นจะไดแล้วจะมีการจัดประชุมรวมกันที่เจียงใหม่แต่ นอกจากชี้แจงแบบสอบถามแล้วก็แบบเสนอเขียนโครงการนะเจ้าต่อเจ้านี่แต่จะเขียนเปิดจะมาสอนเนาะ แต่แบบสอบถามเนี่ยถามจากของน้องนะเจ้า น้องจะชี้แจงวันนี้ตอนเจ้าพร้อมกับเพื่อยืดปีปีในฐานะเป็นนักวิจัยชุมชนน่ะในโครงการวิจัยเนี่ยไปลงเก็บข้อมูลนะเจ้าอันนี้นี่คือข่าวๆนะคะ ค่ะ เจ้าวัตถุประสงค์ของสามวันนี้เนาะหนึ่งคือเพื่อคือนักวิจัยชุมชนที่สิบสี่พื้นที่
ถามว่ามันซ่อนกันอยู่ก็ถามว่าน้องว่าซ่อนก็คือซ่อนเพราะบทบาทภารกิจก็คือมุ่งเป้าไปที่การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วลักษณะเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าในฐานะที่นั้นด้านวิชาการก็เลยมาลองศึกษาวิจัยว่าไอ้นโยบายที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่โยนลงมาตุ้ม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 เนี่ยถามว่าถามว่าพวกพวกนี้จะต้อง
คือวันนี้
เนาะว่ามีศูนย์มันมัน ใช่มันซ่อนอยู่ในห้างหมดแล้วก็อันนี้ก็คือภายใต้ของระเบียบกฎหมายที่ถูกต้องอันนี้คือกฎหมาย
เราได้ประชุมเนี่ยสักอย่างไงเราเดียว ศูนย์พวกนี้ครับสี่แค่เขาว่าเนาะมีหน่วยงานภายนอกที่ไม่ใช่อบตหรือว่าพมจเข้ามามีส่วนร่วมในหน่วยงานไหนบ้างนะครับ ทหารนี่หน่วยงานไหนนะครับ ชอชิงกอไก่ได้กะ
ถ้าเป็นของกลุ่มเปราะบางมันจะอยู่ในด้านคุณภาพพัฒนาตัวนี้เนาะการพัฒนาตั้งส่งเสริมอาชีพอะไรอย่างพวกนี้ค่ะอยู่ที่นี่หมดเลย คนพิการอยู่ในหมวดนี้หมดเลยค่ะ
ก่อนเช่นรถบริการ ของเทศบาลนี้มีรถดับเพลิงรถดูดซ่วมอย่างนี้มีพร้อมอยู่ รถเก็บขยะเนาะ
อ่าครับมี
ในด้านวัสดุอุปกรณ์
ครับมีครับ นอกจากว่าเขามีเอ่อ อันนี้เขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ
ถ้าพูดถึงวัสดุอุปกรณ์สำนักงาน
ด้านการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วนะคะ แต่การขับเคลื่อนของสสชตเนี่ยการขับเคลื่อนยังไม่ชัดเจนค่ะเครือข่ายที่เราทำนะคะก็มีพี่ๆของเราค่ะ การขับเคลื่อนงานการขอความช่วยเหลือก็จะง่ายค่ะในเรื่องของอาชีพนะคะ เป็นหน่วยหนึ่งที่มาช่วยเรานะคะในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านคนพิการเนี่ยค่ะหรือว่าการช่วยเหลือหรือเรื่องของ ถุงยังชีพอะไรต่างๆค่ะที่ที่ทางทางสกจะมาช่วยเหลือในกลุ่มของผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ค่ะมีของงานปกครองก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
Care Manager ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็มี Caregiver อะไรอย่างเงี้ยค่ะอสมจะมีฐานข้อมูล
ช่วยเหลือของประชาชนนะคะของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยค่ะ จะประกอบไปด้วยนะคะคณะกรรมการ
การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ จะมีผู้นำชุมชน แล้วก็มีการประชาคมนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์ทั้งห้าด้านนะคะนำเข้าที่ประชุมระดับคณะกรรมการนะคะ
คือเราแยกเข้าไปแล้วก็แยกเข้าไปแล้วก็แยกเข้าไปครับ มันก็จะมีปัญหาเยอะแยะ อันนี้จากบทเรียนจากที่ผมเคยทำทำงานเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยเนาะช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยเราจะเห็นภาพแบบนี้ตลอด ยังมีคนนอนดูดาวนะครับ ยังมีคนที่นอนแล้วก็ลมพัดเข้าบ้านนะครับ โดยที่บ่มีศักยภาพในการที่จะดูแลบ้านตัวเอง อีกเยอะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ อันนี้เป็นโจทย์นะครับใน
ไปช่วยเลี้ยงน้อง <laughs> ครอบครัวไปช่วยครอบครัวเลี้ยงน้องเพราะว่าพ่อจะต้องทำไร่ครอบครัววัยแรงงานจะต้องวิ่งไปทำไร่ทำเพราะว่ายังทำไร่อยู่คือครอบครัวจะต้องไปฟังไร่ทำไร่ซึ่งผมมีเวลาที่จะเลี้ยง ดูลูกน้องคนเล็กๆซึ่งตัวเก่าเนี่ยกำลังเรียนอยู่แต่ก็ต้อง พักการเรียนเพื่อวิ่งไปอยู่กับครอบครัวเพื่อที่จะไปเลี้ยงน้องอย่างเงี้ยครับ สาเหตุของปัญหามันคือว่าไม่ใช่เพราะว่าเปิ้ลเปิ้ลเข้าไม่ถึงในการศึกษานะเพียงแต่ว่ามันมีอะไรอย่างที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กคนนี้ไม่สามารถอยู่ในระบบการศึกษาปกติได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับที่ผม
ทำน้ำเต้าหู้ตรงนี้ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ที่ผลิต เป็นแคมกลุ่มหนึ่งที่ผลิตน้ำเต้าหู้ออกมาจะเสริมด้วยน้ำเต้าหู้ในครัวเรือนเราสามารถ
โครงการที่สองที่เรายังไม่ได้กำหนดโครงการตัวโครงการออกมา เพราะว่าเราจะ
อันนี้เราจะทำ
หลักการและเหตุผลก็คือว่าตอนนี้คือสถานการณ์จำผู้ป่วย ผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อไม่ติดต่อเรื้อรัง
ว่า จะดึงมาสนับสนุนนะครับ งานกิจกรรมด้านการส่งเสริมอาชีพต่างๆเนี่ยได้จะได้พ้องนะครับ เพราะว่า ขุนยวงมันก็มีเขาห้องหน่วยจัดการศึกษานะครับ ที่ที่เขาก็ทำเรื่องของงานฝึกอบรมเหมือนกัน ผมก็อาจจะเอาโจทย์เนี้ยนะครับพี่น้องผมที่อยู่ขุนยวงว่า คุณสามารถที่จะปรับแผนงานนะครับของวิไลนะครับ เรื่องของแผนส่งเสริมอาชีพเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกับ